เชอรี่จัง
สวัสดีเช้านี้ครับผม แม่ FC ทุกท่าน ไม่ได้ออกข้างนอกเลยวันนี้นะครับ แดดส่องแล้ว แต่เช้าอยู่ 8 โมงกว่า มีหญ้า มีข้าว มีอ้อย มีเนเปียนะครับ เช้านี้ไปตัดอ้อยมาแล้ว ไปทางไหนเนาะค่ำนี้ หญ้าหนึ่งมัด ต้นกล้วยเสริม อ้อย เนเปีย ถึงค่ำมันเนเปีย ผลไม้เตรียมพร้อม โอเคครับผม เดี๋ยวออกไปทางไหนค่อยว่ากันอีกทีครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผม เด็กๆ กินแล้วก็นอนคอย สบายเด็กๆ <laughs> ไอ้ตาลได้ปลุก ข้าวเสร็จนอนคอย สักพักลุกขึ้นเล่นอีก น้ำตาลปลุกลุก บ่ายจะไปหาอาหารตรงไหนให้เจเนาะวันนี้ เอาตรงไหนเนาะ มีอยู่หรอก <laughs> ในใจ เคลียร์ให้หมดตรงนี้เลยนะครับผม โอ้ย แดด สายๆ แล้วนะครับผม 11 โมง อะไรเนี่ย เยอะค่อยเลยครับ บ่าย 4 โมงครับผม เอาหญ้าตรงนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วตัวนี้ <laughs> วันสองวัน เพิ่มเติมกินเย็นนี้ หว่านห่างเกิน ขึ้นเป็นจุดๆ ถ้าขึ้นทั่วนี้บริเวณนี้ก็ โอ้ ได้กินหลายวันอยู่เด้อ ไป ขึ้นรถครับผม เอามาลงไว้แล้วครับผม เดี๋ยวจะออกไป พาไปเดินเล่นสักแป๊บ 4 โมงกว่า กะละมังยังไม่ล้างแต่งตัวนี่ อยู่ไหนนอกคน ร้อน น้ำสายยาง ไปเดินเล่นสักแป๊บ กินใบไผ่ใบอะไรสักนิดสักนิด อยากออกเต็มทีแล้ว ออกให้หมด ไป รถก็มั่งหลายเด้นี่ เขามั่งเลิกเรียน ไป แน่ แน่ ไป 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 ไป
โอ้ บ่กล้าไปแล้ว
โอ้ ที่เก่าเวลาเดิม ถอย จะกินอีก เอ้า โอ้ ลมเย็นดีแท้ บน แดดไอ้ร้อนนี่ ยังร้อนเลยแดด ต้องหาร่ม ต้องหาร่ม หาที่กำบังก่อน บน เออ กินอะไรใบใหญ่ๆ เขียวๆ ต้นกล้วยเด้อ อย่าไปยุ่งกับต้นกล้วยเด้อ ถอย เอ้ย ฤดูนี้เหลือบเยอะเนาะ เหลือบออก บน เอา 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 บน แล้วไปหยิบอีหยังมาเนี่ย บน สูง บน สูง บนหัวน่ะ สูง สูง ไป เข้าบ้านแล้ว บน แช่เท้าอีก อีก ลูดให้หมด ลูดให้หมด สูง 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 ไป ถอย ถอย เข้าบ้านเด้อ อาบน้ำอีก แช่เท้า ขากลับได้อ้อยกลับมาด้วย คุณยายฮะ เอาอ้อยไปสามต้น กินไปเดินไป ไป ไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ